ดอกปอเทือง เหมือนดอกสโหนเลยเนาะ ปอเทือง ไปทำไมในป่าดงพงไพร ระวังงูนะครับ มาแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วเหรอลูก หึ วนไปวนมาจะไปตรงไหน จะไปทางไหนครับ ป่าสโหนกับป่าตอเพือง ปอเทือง โอ้ย ป่า คิดถึงวัวแท้เนาะ วัวไม่มีกินหญ้าแล้ว งามแท้งามว่า มาตรงนี้ ลอดวังนี้ เออ ไป ลอดไป ลอดไป พาท่านผู้ชมมาบุกป่า ไป ไปกินองุ่นกันดีกว่า ตรงนี้ เข้าสวน เข้าสวนด้วย เข้าสวนองุ่นกัน อุ้ย ทับ จะทับคนเลย ลูกเล็กจังเลยองุ่น หาลูกอร่อยอร่อยก่อน แบบไหนมันจะอร่อย เนี่ยลูกมันเล็กมันเน่าไปซะเนี่ย จับแล้วร่วงเลย มาทีไรลืมเอากรรไกรมาตัดทุกเที่ยว สีม่วงยังไม่หวาน หาลูกอร่อยอร่อย ชิมดู ไม่ได้ขายหรอก องุ่นด้วยหน้านี้ไว้กิน อันนี้สงสัยจะอร่อย วันนั้นมาได้ตรงนี้ไป หวาน มันไม่ใช่หน้าของมัน มันเป็นหน้าฝน องุ่นหน้านี้ไม่รู้แพงหรือเปล่าเนาะ นี่ พันธุ์นี้อร่อยมาก ม่อนไม่รอยายแล้ว พวงนี้ไม่รู้อร่อยหรือเปล่า เดี๋ยววางไว้ก่อน ชิมดูก่อน ไม่ได้เอากรรไกรมา ถูกแล้วร่วงเลยอ่ะ มันเป็นอะไรองุ่นหน้านี้ โอ้ย ไม่มีอะไรเด็ด ถ่ายให้ผู้ชมชมก่อนถึงมาเด็ดทีหลัง ไปไว้กิน นี่ น้องม่อนอยากออก ไปนั่งรอตรงปากประตูแล้ว นั่งรอตรงนู้น ไอ้ที่หวานก็มี แต่ไอ้พวงเนี้ยเด็ดไม่ได้เนี่ย ต้องฉีกเอาละ นี่แน่ ได้แล้ว มันก็หวานดีเหมือนกันนะ มาหาองุ่นกินกับน้องม่อน อยากออกอยู่โน่น รู้จังเลยคนรู้งาน ขอบคุณนะคะ